ครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับพวกเราเล่นต่อกันมา70บวก60นาทีเป็นกี่นาที <laughs> 2 ชั่วโมงกับอีก10 นาทีโอ้โหเล่นต่อเนื่องเป็นไงดา ถามความรู้สึกหน่อย เอานิ้วดีกว่าเนี่ยครูเป็นห่วงนิ้วดาบ้างเลยดาเล่นแบบไม่หยุดเลยเป็นไงบ้าง ชาไหม
อ๋อมัน ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ชินหรือชินแล้วอ๋อแสดงว่าเราดังได้อีก ก็คือตอนนี้เราผ่านมาแล้วครึ่งสคริปต์นะดานะ
มันไหลไปแล้ว
ไหล <laughs> ไหลอยู่นู่นไหลอยู่นู่น เนี่ยตอนนี้เราผ่านเราเล่น1 ถึง 16ใช่ไหมอันนี้สคริปต์เดียวกันป่ะ
เดียวกัน
เราเล่นมาแล้วครึ่งสคริปต์เหลืออีกครึ่งสคริปต์ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงเมื่อกี้เราเล่น2 ชั่วโมงแสดงว่าสคริปต์หนึ่งเราเล่นสคริปต์เรา4 ชั่วโมงได้ ถ้าไหวนะแต่ว่าคงไม่ไหวคุณหมูจะไม่รับงานนานกว่า2 ชั่วโมงนะครับ นะถ้างานไหนมีมากกว่า2 ชั่วโมงเราก็จะบอกเจ้าภาพว่าเราขอหยุดขอพักบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามีคิดตังค์เพิ่มแน่นอน มีคิดตังค์เพิ่มแน่นอนถ้าเกิดว่ามากกว่า2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับนะเพราะว่าเราก่อนที่จะตกลงงานเราบอกเจ้าภาพแบบนี้อยู่แล้วนะว่าเราไหวแค่นี้นะครับซึ่งเมื่อกี้เด็กๆเล่นกันยาวต่อเนื่องเลยอาจจะมีแบบ6เขมรตีลังกาบ้างเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> ปลุกแบบเอ้ยหลับไปแล้วแหละแต่ปลุกอะเอ้ยตื่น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 ไปต่อไปต่ออะไรเงี้ย อารมณ์ตาลอยอะ นี่คุณนึกถึงตัวเองตอนเป็นทหารเลยตอนนั้นเดินก็เลยเป็นฝึกภาคกองพันเดินทางไกลไป10 กว่าโลเดินกลางคืนเดินไปหลับไปต้องคอยปลุกกันทหารต้องคอยปลุกกันเฮ้ยตื่นตื่น <laughs> แล้วก็เดินต่อหลับทั้งที่เดินอย่างเงี้ยกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางโอ้โห
ทำได้นะทำได้
เหมือนไอ้พวกนี้เลย สุดยอดนะครับสุดยอดเดี๋ยวจัดสคริปต์ซ้อมต่อ ยังเหลืออีกครึ่งนึงยังไม่จบนะครับค่ำคืนนี้ อะไรอะไรอย่างงอแงดิ ชีวิตต้องสู้ลูก
ใครไหวไปก่อนหนูไม่ไหว
ต้องสู้
ใครไหวไปก่อนหนูพอแค่นี้แหละ
เฮ้ยเฮียจิ๋วปลุกลูกน้องหน่อยลูกน้องไม่ไหวแล้วเฮียจิ๋วต้องปลุก
ไปด้วยกันเถอะ
เป็นไงบ้างเป่ามาต่อเนื่อง2 ชั่วโมง
หูอื้อ
หูอื้อแล้วปากเป็นไงบ้างปาก
ปากเปื่อยแล้ว
เปื่อย
เจ็บเป็นรอย
เหรอเจเจเป็นไงเจเจ
ปากชาแล้วค่ะ
ปากชา เอาชาอะไรชาเย็นหรือชานม
กินชานม
ฝั่งนี้เป็นไงเนี่ยทำหน้าเบะทุก5 นาที หนูเป็นไงบ้างลูกหนูเป็นไงบ้าง
ก็
เอ้ยใครทำอะไรก็แก๊กก็แก๊ก โอ้ เป็นไงบ้าง
ก็พอได้
พอได้เท่ากับ
ไม่ได้เลย
ไม่รอดแล้ว แล้วดีเป็นไงดี
เมื่อยปาก
ไม่ปากแต่ว่าโน้ตยังอยู่ในหัวไหมหรือมันตีกันลุ่มกุ้งนั่งไปหมดแล้ว
มันตีกัน
ตัวแปรสำคัญมีอยู่2 คนคือไอดากับไอก้าวนะครับต้องบอกเลยถ้าเล่นยาวๆแบบนี้นะแต่จริงๆอะทุกคนนะบทบาทหน้าที่หนักเหมือนกันหมดแหละแต่ว่าตัวแปรสำคัญถ้าจะให้เพลงต่อเนื่องอะคืออยู่ที่ดากับที่ก้าวเลยนะครับถ้าดาลวนก็ล่มถ้าก้าวลวนก็ล่มอะไรเงี้ยทีนี้ก็ทุกคนก็ช่วยกันประคองมานี่ไอหนักเลยหนักเลยตัวแบกเป็นไงตัวแบก เห็นพืชพลาดหลายทีแล้ว เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
<laughs> เดี๋ยวย้อนไปดูคลิปยาวนะไปดูหน้าตัวเองตอนคลิปยาวอะคลิปที่แล้วนะเราถ่ายไว้ยาวเลยนะครับคลิปถ่ายเขาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลยนะครับไปดูพวกเขาแล้วกันว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ให้จัดสคริปต์อีกครึ่งสคริปต์ที่เหลือจัดเลยลูกแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ไอ้เนี่ยหนีบไว้ใช้ตัวหนีบไว้เราจะได้ไม่ต้องเอาเข้าแฟ้มแล้วก็พอเราซ้อมยาวเสร็จแล้วค่อยเอาเข้าแฟ้มทีเดียวเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เข้าใจบ้างไหม
เข้าใจ เข้าใจบ้างไหม
ไม่
โอ้ยไม่ต้องมาแล้ว
วันนี้ไม่เลี้ยงข้าวด้วยกลับไปกินข้าวบ้านใครบ้านมัน อุ้ยข้าวเขาบอกว่าข้าวที่อร่อยที่สุดคือข้าวที่บ้าน
มือที่สุดที่สุด
เป็นไงบ้างตีต่อเนื่องมา2 ชั่วโมง
แขนหนูแบบ ไปละตอนนี้เหลือแต่ตัวละอันแขนคือแบบจะไปไหนก็
และคนเดียวด้วยนะปกติจะมีฉาบคู่
ใช่ปกติจะมีคู่หนูก็จะหยุดได้อันนี้หนูแบบ ไปไปไปหนู
ว่ะครูลืมไปเลยว่าตอนเราซ้อมวงใหญ่เรามีคู่มือคีย์บอร์ดก็คู่ มือคีโอก็คู่มือฉาบก็คู่ตอนนี้เราเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวนะแต่ไม่เป็นไรเราได้อยู่แล้วไง
ทำไมหนูเป็นขี้อะ
แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องหาคู่แล้ว
ไม่
มีคนคอมเมนต์บอกครูว่าให้หาฉาบมา support น้องจิ๋วได้แล้วครูก็ ครูยังหาคนที่บ้าแบบนี้ไม่ได้
อะ ชมหนูหรือเปล่า
ชม
ใครก็ไม่ขอแล้วมากขออีกที
ครูยังหาคนที่บ้าบอแบบนี้ไม่ได้
ไอ้แต่หนูเก่ง
เราหาคนที่ feel แบบเราไม่ได้ก็คือเรามาแทนพี่กั้งเราก็ feel แบบพี่กั้งได้ตอนนี้เราผ่านแล้วสบายแล้วทีนี้ครูต้องหาคนมาเสียบเรา มาคู่เรา ครูยังหาคนที่บ้าแบบเราไม่ได้ มาเสียบ <laughs> ฆาตกร <laughs> นึกถึงฆาตกรขึ้นมาทันที ส่วนทีมกองใหญ่ก็ feel เริ่มได้นะ feel เริ่มได้นะทีมกองทีมไอ้เนี่ยแต่ก้าวนี่จะแบบก้าวสติแตกไปหน่อย พักหลังๆก้าวนี่จะไม่เอาอะไรแล้วเพราะมันนานนะเข้าใจอยู่ว่ามันนานนะครับพวก <laughs> ต้องคอยปลุกใช่ไหม
จบเพลงหนึ่ง9 ปี
<laughs> ต้องคอยปลุกตลอด เอางี้เดี๋ยวครูซื้อไอ้นี่ให้เห็นช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังเขาเล่นกันอยู่เครื่องช็อตไฟฟ้า เอาติดตัวไอ้ก้าวไว้แล้วก็ให้มือกองใหญ่เป็นคนถือรีโมทไว้เวลามันหลับทีเราก็ตืดตืด จะได้ไม่ต้องออกเสียงไม่ต้องปลุกมันไง
พี่มอสทั้งคู่ไงเกิดคน
ช็อตเลยช็อตเลย
สนุกใครฆาตกร
<laughs> นะก็ท่านที่อยากดูพวกเขาเล่นยาวๆก็ไปดูได้คลิปที่แล้วนะครับโอ้โหแบบโหดมากนี่บอกเลยคุณหมูไม่เคยซ้อมโหดอะไรขนาดนี้แม้แต่รุ่นพี่เรายังไม่เคยซ้อมโหดขนาดนี้มาก่อนเป็นไงบ้างแขน
แทบร้อง
เจ็บทั้งแขนเจ็บทั้งขา
อ้าวทำไมอ่ะ
ตีกลองก็เก้าอี้ล้มไปทั้งคน
โอ้บอกคุย
อยู่อย่างเงี้ยหลังแล้วกุ้ง
เลย นี่แหละหลับเขาเรียกหลับแบบนั้นน่ะ
ล้มไปทั้งหมดเลยไม่กองมันหลุดกูแล้วผมไปเอาแล้วมันก็หลุด
กองแล้วล้มไปทั้งคน
เลย
ล่วงทั้งคนล่วงทั้ง
เดี๋ยวจัดสคริปต์รอนะครับจัดสคริปต์รอเพื่อซ้อมรอบต่อไปนะครับ ของเราก็รอบละ60นาทีถึง70นาทีนะครับตอนนี้เราซ้อมมาแล้ว2รอบครึ่งสคริปต์พอดีเดี๋ยวจะพามาดูว่าครึ่งสคริปต์แบบใดนะครับนี่ครึ่งสคริปต์ของเรามีทั้งหมด29ชุดนะครับตอนนี้ก็ประมาณครึ่งชุดที่16ต่อไปก็ชุดที่17ถึงชุดที่29นะครับซึ่งเพลงเยอะกว่านะครับเพลงเยอะกว่าตรงหัวคลิปชุดหลังๆนี่จะเป็นเพลงที่แบบ คือชื่อเพลงมันสั้นเราตัดชื่อเพลงสั้นแล้วแสดงว่าเราอัดเพลงได้หลายเพลงเลยนะครับยาวมากโดยเฉพาะเพลงชุดอีสานเนาะเอิ้นไอ้เนเดอร์นี่แบบโอ้โหเล่นแบบบางงานนี่ครบรอบ3รอบโบสถ์แล้วเพลงยังไม่หมดเลย <laughs> มันยาวมากใช้แรงงานน้อง ใช้แรงงานน้องครับช่วยน้องด้วยครับเล่นโทรศัพท์อีกหลายทีแล้วนะหลายทีแล้วนะ หลายทีนะเราเน่ะ ไม่แบนอะไรมันละแบนทุกอย่างมัน จะลดค่าตัวมันแล้วตอนนี้ ร้ายแรงมากลดค่าตัวนี่ แต่ต้องทำคุณไม่ยอมช่วยน้องเร็ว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 ไปไหนอีกไปไหนอีก
เดี๋ยวที่หนีบไง
อ๋อ ไป
ร้องไห้แล้วอ่ะ
หาเรื่องตลอด ดูไอเด็กคนนี้รอนานจนแบบไม่มีอะไรจะเล่นแล้วตอนนี้หมดแนวเล่นแล้วนะครับ เอาหาไปแจกเอาหนีบใหญ่ที่หนีบใหญ่ลูกที่หนีบเล็กไม่พอแน่นอน เรียงไว้เลยนะเรียงตามสคริปต์ไว้เลย เดี๋ยวพอซ้อมยาวเสร็จเราค่อย เอาใส่กลับไปเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เราจะเปิดไอ้นี่ไม่ได้วิธีจัดแฟ้มเราก็เรามีสารบัญนะครับทุกคนนี่ เราจะหาเพลงได้อยู่หาเพลงไม่ยากเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะปิ้นไปปิ้นมานะดาเนาะโอ้โหแบบ เอาจริงครึ่งวันน่ะ กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวหนีบวิธีหนีบนะวิธีหนีบก็หนีบติดกับปกแฟ้มไปเลย นึกออกไหม นึกออกเหอะ ปกข้างหลังปกข้างนี้อันนี้ไว้เปิดนั่นแหละหนีบตรงนั้นแหละ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งผ่านไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวผู้ปกครองมารอ วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับคงไม่ได้ซ้อมต่อแล้วเพราะว่าได้กำหนดเวลาที่ผู้ปกครองพวกเขาจะมารับแล้ว แต่คนบางคนมันไม่กลับบ้านหรอก
มาดูดวง จ้า จ้าจ้าหนู
<laughs> มาเขามาปรึกษาเรื่องผู้ชายกับแม่หมอคนนี้ <laughs> เดี๋ยวถามหน่อยแม่หมอไปเอาศาสตร์การดูดวงนี้มาจากไหนครับ
เล่าพื้นเดิมก่อนก็คือตอนนั้นสึกเห็น ศาสตร์ของชาวเพแกนเขาน่าสนใจดี
ชาวเลยนะ
เพแกน
พีแกน
เพ
เพแกน
แกนแล้วคือเอ้ยมันนะ
ประเทศไหนว่าเพแกนนี่
ฮะอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษโอเคต่อ
ใช่ ตอนแรกก็อุ๊ยเขามีสายนี้ด้วยนะก็เลยสนใจแล้วก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ได้เป็นไพ่ยิปซีมาแล้วก็ลองหัดดูเรื่อยๆ
อ๋อไพ่ยิปซี
ตอนนี้ก็ดูมาประมาณ2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว ครูจะบอกความลับให้
ตรงค่ะตรงตรงตรง
ครูก็ดูไพ่ยิปซีเป็น ครูก็นั่งฟังพวกเองภาคมาแล้วครูก็ ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ตรงนี้ไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะได้ มาถูกทางแล้วลูก ครูก็ดูไพ่ยิปซีเป็นนะครับ
ครูตรงจริงตรงตรงมาก
จริงๆครูเป็นคนไม่เชื่อเรื่องดูดวงนะแต่ว่าสมัยมัธยมอ่ะมีอาจารย์ขั้นหนึ่งอาจารย์ท่านหนึ่งจะมาดูดวงไพ่ยิปซีให้พวกครูตลอดแล้วพวกครูเฮ้ยทำไมมันตรงกับความรู้สึกเราเลยอะไรเงี้ยครูก็เลยเขาอาจจะเป็นผู้มีบุญญาบารมีหรือเปล่าเขาถึงดูได้ไหนเราลองมาฝึกดูเองบ้างสิปรากฏว่าอ้าวเราก็ดูได้นี่หว่า แค่เรารู้คำมันมันมีตำรามันใช่ไหมแล้วศึกษาจากตำราใช่ป่ะ
ไม่ค่อยศึกษาจากตำราเพราะว่าเป็นคนที่
อย่าบอกนะอุปโลกเอง
ไม่อุปโลกเองอ่านจากหน้าไพ่ล้วนๆเพราะว่า
อ๋อ เหรอ
เน้นหน้าไพ่
ถ้าเป็นหนังสือไพ่หนึ่งจะมีหลายความหมายจะมีประมาณ20บรรทัดนี่คือความหมายของมันหมดเลยแล้วหนึ่ง
ใช่ ไม่เราต้องมีที่มาเดี๋ยวว่าเราเอาความหมายมันมาจากไหน
เราอ่านจากหน้า ปาโตก
ไอ้ปาล์มลุกนั่ง10 ครั้ง
ตรงมากค่ะตรงมาก
ต่อ
ก็คือ เราอ่านจากหน้าไพ่เช่นยินดีถามว่าหนูจะได้คุยกับคนนี้ไหมแล้วไพ่ขึ้นเป็นไพ่สามเหรียญมาหรือว่าไพ่ดูโลกมาก็หมายถึงว่าเราอ่ะอาจจะได้คุยกับเขา ถือโลกในไพ่ถือโลกก็คือขึ้นมาอย่างนี้เหมือนเราคุยกับเขาอยู่
อ๋อมันเป็นที่มันอยู่ที่เซนส์เราด้วยว่าเราจะอ่านว่ายังไงแล้วก็ไพ่มันมีเรารู้อยู่แล้วว่าไพ่มันมีความหมายว่ายังไงแต่ว่าเราจะผูกเรื่อง ไพ่กับเรื่องของเขายังไง ซึ่งผูกเรื่องกับไอ้นี่ง่ายมาก เพราะว่าถ้าพูดในทางดีอ่ะมันจะเชื่อหมดเลย
อย่าแชร์หนูหนูขอร้อง
ไม่ได้แฉครูพูดความจริงครูนั่งฟังจนเบื่อแล้ว
คลิปนี้ลงอินดี้วิทยาเลยวิทยาล้วน
โอ้ลงช่องหลัก
แล้ว
ไม่ลงช่องรองครับ
เหตุผลที่ไม่ค่อยชอบอ่านในหนังสือก็เพราะว่าในหนังสือน่ะไพ่ยิปซีมี78ใบและใน1ใบมีความหมายประมาณ20บรรทัดซึ่งเราก็ไม่อยากจำเพราะเราจำไม่ได้อยู่แล้ว
จำไม่ได้
เพราะว่ามันมีตั้ง78หน้าเหมือนกัน แล้วแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันไปเยอะมาก
ครับ
ตรงมากค่ะตรงแนะนำตรง
มีค่าครูไหมมีค่าครูไหมมีค่าครูแจ้งตำรวจจับนะครับหลอกลวงประชาชน
เพราะว่าถ้าคิดเงินก็จะไม่ค่อยมีใครดู
ตรงนะคะ
ต้องดูฟรีแล้วมันก็ถามมันก็ดูวันละ10 รอบเพื่ออยากรู้เรื่องที่มันรู้
บ่อยแล้วเห็นบ่อย
ขายได้คนเดียวตีตลาดได้คนหนึ่ง ไอ้ดาดูไหมไอ้ดาดูบ้างไหม
ดู
เหรอ ดาดูเรื่องผู้ชายไหม
เคยครับ
เฮ้ยมีผู้ชายด้วย <laughs> โอเคนะก็เขามีกิจกรรมพิเศษเขาถือเป็นความรู้เขาเรียกความรู้ความสามารถพิเศษนะอันนี้ก็ไม่ได้ห้ามกันนะครับซึ่งคุณหมูก็เคยนะคุณหมูเคยฝึกดูไพ่ยิปซีนะครับนะเราก็รู้แต่ว่าช่วงนี้เราก็ไม่ยุ่งด้วยแล้วเพราะว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างทำให้เราเลิกยุ่งกับสิ่งนี้ไปประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพวกเขาจัดสคริปต์เสร็จก็คงจะปล่อยกลับบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยสำหรับวง เซาเถาะมิวสิก <laughs> บ่เศร้าจะเถื่อ
วิ่งว่าวไปไหน
เฮ้ยไม่เล่นเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ต้องมีดี
อ้าวเมื่อกี้ไม่เล่นวิ่งว่าว อ้าวเมื่อกี้ไม่เล่นวิ่งว่าวดา
อะไรครูถึงแค่16
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอ้ย เศร้าเถาะเศร้าเถาะโอเคเอาไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ
เอารีบรีบจัดรีบเก็บแล้วก็กลับบ้านเอาหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วุ่นวายว่ะ กลับเถอะ กลับเถอะไปไอ้นี่เนี่ยไปหาแม่ได้แล้วไป